โอเคครับ อยู่กับผมในรายการ Insta Gamer นะครับผม วันนี้ผมถ่ายเดี่ยวนะครับ ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ เนื่องจากเพื่อนมันเสียงดังแล้วก็ไม่ว่างกันนะแต่ละคนก็เล่นด้วยกันไป วันนี้เราจะมาเล่นเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะครับ แรกๆก็ขออภัยที่กระตุกนิดนึงนะครับ วันนี้ก็กูแหลกเลยแหละ ต้นมาเลย ถามว่านี่เป็นเวอร์ชันอะไรเป็นเวอร์ชัน 1.6.2 นะครับ อันนี้ผมเล่นคนเดียวก่อน คลิปพักผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า มันลงช้าบางทีคอมผมก็ error มัน คืนแรกยังไม่สร้างบ้านอะไรมากมายนะครับ ผมไม่มีอ่านจำหาอ่านจากไหนนะอยากจะอ่าน ต้องลงนี่นะ มันเป็นของ spawn monster มันจะหาได้ง่ายกว่าเดิมนะ โดยมากจะเป็นซอมบี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่มีเสียงแทรกมาเนื่องจากบ้านผมเขาจัดกิจกรรมกันนะครับ โอ้ยกระตุกมาก ตรงนั้นจะเป็นไบโอมนะครับ จะกินผมไม่โหลดอีกแล้ว อู้ม้าดำผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเวอร์ชันใหม่เหรอ1.6.2นี่หว่า1.6.2 ขอไปในความแหลกด้วยนะ เนื่องจากว่า เนี่ย เปิดทีวีอยู่นะครับ สร้างบ้านอย่างนี้ดีไหมบ้านน่าจะดีนะ แต่มันก็ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามากินอะไร เอามาตอบเลยครับเมื่อกี้มีอะไรนิดหน่อย ถามว่าผมเล่น minecraft เก่งไหมก็ พอเล่นได้ครับพอเล่นได้ ผมเล่นเดี่ยวผมแบบนี้ผมไม่ค่อยอยากเล่นกับเพื่อนหรอก โอ้เจรอน เย่โอ้โห เจออะไรอันแล้วเนี่ย ผมว่านะ ของใหญ่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ผมเจอกรง spawn monster ง่าย เติมค้างเถอะ ผมเจอกรง spawn monster แล้วครับ เนี่ยเราอาจจะเจออาร์มก็ได้ ผมทำดาบป้องกันตัวแป๊บนึงจะทำ pickaxe ด้วย มีเสียงในบ้านก็ขออภัยนะครับ ไป เดี๋ยวผมขุด iron กัน เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะใช้ได้นะครับ เยอะใช้ได้ นี่อีก โหมีบุญบารมีมากเลยอะเจอ11ก้อนอะเดี๋ยวเราต้องไปตี spawn monster กันแล้ว เจอเราอีกแล้วเฮ้ยกระดานคุดคุดคุด เลเวลเลเวลเลเวลเหมือนจะเป็นแมงมุมนะครับ แมงมุมเอ้ยแมงมุมเนี่ยผมเกลียดมากเลย ผมทำช็อตกันนะครับ เฮ้ยระวังนี้ นั่นไง spawn monster แมงมุมจริงอะ เอาสิเอาสิ เอาสิ ถ้าเป็นแมงมุมพิษมันจะต้องเป็นเอาไปเล่นมานะ เอาสิมา มา โอ้โนจะตายแล้ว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  แต่ว่าผมตายบ่อยไหมตายโคตรบ่อยเลยล่ะ ใครมันถามผมว่ากูพูดเองอย่างนั้นเลย เนอะไม่เจออ่านไฟล์ชื่อทำอะไรได้ไม่รู้กูโดหมดละ เอออีกที่หนึ่งนั่นเฮ้ยทำไม ทันโอเคนะครับ โอ้โหเจอ spawn monster เก็บไว้เป็นที่ปั๊มเวลนะ โชคดีมากเลยนะผมเจอ spawn monster เนี่ย คืนแรกเนี่ยนะ โอ้ my god คืนแรกมาเล่นอย่างนี้ก็เลยเหรอ เฮ้ย คืนที่สองกูจะรอดไหมเนี่ย เป็นที่กฎหมายยังพังไปนะครับ เป็นอะไรวะ โหฐานเยอะมาก แล้วก็ดีนะครับแต่ช่วงหลังนี่ผม เวลาลงเหมืองหลายคนใช่ป่ะ มันจะรำคาญถ่านเดินไปก็เจอถ่านแม่งไม่เจอไดมอนด์เลย แต่พอไปใกล้ๆเราอ่ะนั่นแหละครับเจอแน่นอน รู้ไหมครับทำไมเพชรมันต้องอยู่ใกล้ลาวาบางอันก็ไม่อยู่เพราะว่า ไม่รู้นะใช่หรือเปล่ามันเจอไดมอนด์เป็นของที่ดีใช่ไหมเป็นของเทพๆเวลาสมมติเราเจอของเทพๆเนี้ยแล้วเราตาย แล้วเรา ไม่รู้ใช่ไหม แล้วเราตายอย่างเงี้ย ของจะได้ตก แล้วผมถามหน่อยมันเกิดได้ยังไง มันเกิดได้ยังไงผมงงมาก ปักแม่งรอบๆแม่งเลย ไอรอนยูเค ออกนอกกันดีกว่าอ้อแต่ยังไม่มืด ออกข้างนอกก่อนดีกว่า ก็เห็นก็มีเยอะอยู่ มี18ก้อนพออยู่รอดอยู่นะ แต่ผมต้องขุดดินไปทำบ้าน คืนแรก มีซอมบี้คืนแรกไม่เอาอะไรมากครับ คืนแรกผมไม่เอาอะไรมาก ใครที่รู้ ผมลืมถามไปใครที่รู้เกี่ยวกับโปรแกรมนะครับ ว่าเวลามันถ่ายแล้วถ่ายเกิน10 นาทีทำยังไง แตกไฟล์เอ้ยผมไปดูคนอื่นมาแล้วมันแตกไฟล์แต่ก็ทำไม่ได้แต่นี่ ทำยังไง ผมงงมาก ไม่งั้นผมก็โปรแกรมอื่นถ่ายนะ แต่ผมก็ใช้โปรแกรมนี้นะมันถ่ายง่ายดี เฮ้ยใครมันโทรมาแบบคู่นะ ขออภัยนะที่คัดบ่อย คือเพื่อนมันกวนตีนผมแคสอยู่ มันก็ยังจะด้านโทรมา ก็บอกแล้วว่าจะแคสเกม มันก็ยังจะด้านโทรมา ก็ อ่ะคำถามเฮ้ยโทรศัพท์บ้านเราดังทำไม่ดี นั่นคือคำถามคำถามอะไรวะ ผมหมดแล้วผมยังไม่มีขนแกะเลย มีขนแกะก็มีแต่มา เนี่ยเอา เนี่ยเอาหวานนี้นะมันจะได้ในข้าวนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าใช้ได้10นาทีเอ้ย10 นาทีอะไรแต่ผมจะไปหาวิธีแก้ นั่นแหละแต่ผมจะไปหาวิธีแก้ไม่ห่วงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องติดตามชมนะครับ